พัสดุข่อยขึ้นมาจังซี่
เห็นบ่มันสั่นดิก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  มันสั่งอีหยังมาแล้วนี่ ก็ดีดเดียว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 จังซี่ นี่นี่ ไปหาลักสั่งอีหยังมานี่ บ่แม่นอันถอยๆบ่นี่พูดโอ้ มันอยู่ไสล่ะบัดนี้ โอ้อุ้ยสั่งมาใจจังได๋ดีดดอยดอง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 อยู่เว้ย ไม่เป็นไร เสร็จแล้วมันไปทางไหนละ เอา
เขาเจ้า
คอยตามหาอยู่
เอา จะมาจะใส่
จะมาอยู่อย่างนี้
มาจะใส่
มาแต่บ้านก็
เอามาอย่าง
นี่เอานี่ไปให้เจ้า
โอ้พัสดุข่อย
เออสั่นอยู่ดิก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 อยู่นี่
เอามาละติ
เออ
เว้ยคือไว้แท้
เดี๋ยวเราไปเบิ้ง
โอ้ไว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 ้อยู่
นี่เจ้ามาเบิ้งเลยนี่
ไว้อยู่เนี่ย
นี่เจ้าว่าฮู้บ่ว่าขนส่งมันเฮ็ดหยังมันบอกหยังให้ข่อย
มันเป็นยัง
มันแนมหน้าข่อย
นั่นน่ะ
เออเนี่ย
เอา
เห็นบ่
พัสดุข่อยขึ้นมาจังซี่
เห็นบ่มันสั่นดิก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 เห็นไหม
เออ
อ่ะ อ่ะ อ่าน แม่นบ่แม่นบ่เจ้าสั่งหยังของเล่นมาแม่นบ่นี่
ของเล่นข่อยนี่แล้วข่อยซื้อมาเล่นข่อย
นานข่อยว่าแล้ว
ข่อยว่าตอนแรกว่าข่อยก็บอกมันมาส่งตอนมื้อแลงวะ
นั่น
ข่อยบ่อยากให้อัน
นั่นเป็นแทงยาวๆนี่แม่นเลยนี่
ข่อยบ่อยากให้เจ้าเห็นแหม
นี่ เนี่ย สั่นดิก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 มีเสียงพร้อม
ข่อยอุตส่าห์รีสั่ง
บ่
เอาให้ลูกข่อยกันไว้ก่อนนะ <laughs>
ว้ายจะให้ลูกเล่นจังใดของเล่นเจ้าบ่แม่นหวะ
แม่นของเล่นข่อยนี่แล้ว
ว่าโยบักขนส่งคือแนมหน้าข่อยเล็ดๆๆ
เล่นบ่ได้ลูกของแม่
เจ้านี่
ข่อยอุตส่าห์อันร้อยสั่งผู้เดียว แม่มันข่อยบอกมันมาส่งตอนเจ้าบ่อยู่คน มันคือมาตอนเจ้าอยู่วะ
เอาเจ้าเบิ่งเอา เบิ่งน่ะเห็นบ่ ดิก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 แม่นแล้ว
เออเนี่ยมันเสร็จ
แม่นแล้ว
แม่นอยู่หั่นแล้ว
แม่นบ่
ของเล่นข่อยแล้วเนี่ย
นาน เจ้านี่
เป็นอย่างมัน
ของพี่ข่อยเมียบ่พอว่ะ
ก็บ่แล้วจะมันบ่คือกันเนาะ
บ่
มันบ่คือกันเด้
บ่
เออ มันบ่เล่นกับเจ้ามันบ่ม่วนเด้
บ่
เออเขาก็สั่งสั่งต่างหากข่อยแล้วเนาะ
บ่
เออ
ห่วยมันคือสั่นดิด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 จังซี่มันแม่นบ่ล่ะนี่เอา
มันมีแบตมันก็สั่นตัวเนาะเขาต้องใส่แบตอันใส่แบตอันนี้
โอ้ของเล่น ยังสั่งมาอยู่เนาะ
ก็สั่งแล้ว
ของข่อยมันบ่พอบ่ของข่อยบ่พอบ่
แนวมันมีความสุขทางใจ
ปาโธ่บ่พอจังซั่นมันเสียรสชาติของอ้ายเบิด
เอากับความสุขทางใจบางคนเขาก็ซื้อมาสะสมบางคนเขาก็ซื้อมาใส่
บ่ ป๊าดสู่มือ
แต่ว่าข่อยเน้นข่อยเน้นใช้งาน
เน้นใช้งาน
แม่นข่อยเอาแบตทนๆเลย แบตอึดใช้ได้ทั้งวันทั้งคืน
เอา ตาย
เออ
แกได้บ่เบิ่งอยากเบิ่งแม่มันใหญ่ส่ำแขนบ่หรือมันส่ำใด
ห่วยข่อยอุตส่าห์รีสั่งมาแหม
บ่เปิดเปิดไปเบิ่งนี่นะ
ข่อยอยากอายเจ้า
บ่หยังดอก
ข่อยบ่อยากเปิด
โอ้ยมีของข่อยยังบ่พอยังไปเอาอีกอยู่เนาะ
เอาเบิ่งบ่ มีมีไผอยู่แถวนี้บ่
บ่มีบ่มี ตายไปหาลี่สั่งมาขนส่งเบิ่งหน้าข่อยอยู่แม่ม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 
เดี๋ยว
เงือดหลาย
นี่
เอาหาวเอ้ย นี่เขาบอกกู
ข่อยอุตส่าห์รีสั่งข่อยจะว่าข่อยปัญญาอ่อน
ข่อยจะ ข่อยจะไปบอกขนส่งกัน
บอกแค่หยัง
เอาบอกว่ามันเป็นปลา
มันเป็นหยังมันเห็นหยังเจ้า
มันเป็นปลา
อะไรมันเห็นหยังเจ้า
ข่อยเบิ่งสีหน้ามันก็ฮู้มันแนมหน้าข่อยแบบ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 มันก็คิด
ซุมเจ้าหมายความว่าจังได
อันนั้นแล้ว
โอ้
ไปบอกมันก่อน
ว่ามันมันโทรหาขนส่งนำกันล่ะบ่ ข่อยสั่งปลามาเล่นเนี่ย โอ้ยมันก็มาส่งตอนผัวกูอยู่เนาะสัว ผีบ้าอีหลีบอกว่าให้มันหลีส่งหลีส่ง